Hello Hello สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับ Poli Z อีกแล้วครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox ครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูรถไฟฟ้า BTS ใน Roblox ที่เรามาสร้างเองท่านผู้ชมท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ผม ไม่ใช่เกมนี้นะชม ไม่ใช่เกมนี้นะชม อันนี้ไม่ใช่เกมนี้นะชม เกมนี้คือ map เก่า เกมนี้คือ map เก่า เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปดู map ใหม่ map ใหม่อยู่นี่โอเค อันนี้ก็คือ คำเตือนถ้าเกิด เครื่องบางอันถ้า crash หรือ lag ท่านผู้ชมใช้เลยก็มือถือ lag ได้ต้องระวังท่านผู้ชมเวลาเล่นเกมนี้ PC ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันเล่นได้ อันนี้ก็คือ มีอัปเดตมา trip.com แล้วก็รถไฟซ่อมบำรุงโอเค ชม คือขอโทษแล้วตรงนี้ขาด โอเคเราไปดูอันนี้ make trip.com กัน make this train แต่ผมเอา trip.com ไว้เพราะว่า จุดใส่ไม่ได้ท่านผู้ชม เราไปดูเลยท่านผู้ชมว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือเกมพาร์ทนะท่านผู้ชม ก็มองไม่เห็นก็ขออภัยด้วย อันนี้ donate เพื่อ support ท่านผู้ชมอันนี้ก็ B1 และ B2 ไดกิน B3 ลินไนก็อาจจะต้องเปลี่ยนภาพด้วยท่านผู้ชมภาพนี้ดูจะไม่ค่อยเหมือนก็เลยอันนี้ก็ B3 เก่าท่านผู้ชม B3 เก่า รถไฟมีโอ รถไฟมีโอคือนี้โอเค รู้จักแล้วก็รู้จักว่าอันนี้คือ B1 3ไดกินลินไน B3 O แล้วก็มีโอเทน แล้วก็โดเนทนะครับ แบบโอเคเราไปดูมาผมเลย ว่าเป็นยังไง เวอร์ชันนี้นะครับ 1.5.6 ท่านผู้ชมเพราะว่าอัปเดตมันใหญ่มากท่านผู้ชม คือปิดเพลงก่อนนะมันติดลิขสิทธิ์นะครับท่านผู้ชม แป๊บนึงผมก็ต้องจะไป อันนี้ผมใส่ไทยสมาบัสนะความจริงผมไม่มันไม่ใช่ไทยสมาบัสเพราะว่านั้นมันเป็น BTS แต่ว่าต้องเป็นเสื้อแล้วแหละชม เอาตรงนู้นก็รถไฟไหนรถไฟ รถไฟ ถนนอาจจะดูเอียงนิดนึงก็ขออภัยด้วยผมทำไม่เป็นนะผม อันนี้ก็ ทำไมถนนมันมีร่องรอยอย่างกันไม่รู้เป็นไรทำไมถนนมีร่องรอยอะเธอ ขึ้นบันไดเลื่อนเลยชมอึบ อึบโอเคอึบโอเคไปอันนี้ประตูนะอาจจะดูไม่เหมือนก็ขออภัยประตูนี้ผมหาได้แค่นั้นโอเค ก็คือเลยนี่ก็ teleport ตอนนี้ก็ teleport นะแต่ผมไม่สามารถไปได้ชมมัน bug เดี๋ยวผมจะหา teleport ที่มันดีกว่านี้โอเค อันนี้คือรถลงซ่อมบำรุงเพิ่ม ไม่ใช่ลงซ่อมบำรุงสถานีโทษทีผมพูดผิด อันนี้คือ B3 1813นี่ A1 A1 เลขนี้เรียกอะไร เลขนี้107ผมไม่อยากให้มันเหมือนกันนะผม1852อันนี้ก็เหมือนกัน1936อันนี้มีอยู่อันนี้ก็ว่างเปล่านะคนคอมเมนต์ว่า1355อันนี้ผม1355อันนั้นก็ เอา เป็นเรื่องรถไฟเฉย นี่ก็คือ รถไฟไม่ใช่ลงชาติอันนี้ก็คือรถลงซ่อมบำรุงอันนี้คือข้อต่อเขาชวนนี่ติดข้อต่อไว้เถอะมันจะได้ดูเหมือนจริงขึ้น สมมติผมเอา trip.com ไปชนสมมตินะอัน trip.com 1845โอเคสมมติถ้าเกิดมีอุบัติเหตุ ในสถานีนี้ก็ถอยหลังไป ตรงนี้ยังไม่มี ยังไม่มี ยังไม่มี อีพอนี้มีนะนี้กำลังสร้างอยู่จะพยายามทำให้เหมือนนะก็ขอ ให้อย่างยิ่งครับไม่ได้หัวเอาป้ายซูนซับ กรุงรีถึงใหญ่อยู่ไหนผมไม่รู้เอาไปไว้ไหนแล้วแต่ไม่เป็นไรอันก็ลงสมมติอันนี้รถไฟมีอุบัติเหตุก็ต้องกดอันนี้ก็ลงซอยต้องมาลงนี่ controller กดตรง controller กด control แทดวินแล้วไปเจอกับเหลือนี่เจอกับปึ้ง โดนหรือเปล่า trip.com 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 เห็นไหมติดเพดานเลย1845 18ตีลังกาเฉย เอาดีแท็กก่อน โอเค นี่คือตรงข้อมูลผู้ชม หรือว่าเป็นเรียกว่า maintenance train โอเค เอาประตูไหนที่ผมหาประตูไม่เจอ ประตูอยู่นี่นะชม ต่อไปก็เราจะขับ B3 นะนี่คือต่อไปก็ไปดูสถานีว่าผมสร้างมาเป็นยังไง1883เราขับ1883เลยอึ๊บ ก็ติดต้องถอยหลัง แต่จะดูไม่เหมือนในรถตรงท่อนึงก็ขออภัยด้วย รถต้องมาผมก็ไปต้องมาผม ต้องขออภัยดูดีทริปแล้วผมก็ติดอยู่แบบนี้ ไอ้สเกลสร้างนะไม่ใช่ผมนะ สับรางก่อน สับรางเรียบร้อยต่อไปก็ไป ถ้าใครอยากได้รถไฟมีโอต้องซื้อเกมพาสแถมด้วยไดคิน B3O ช้าลงก่อนช้าลงก่อน นี่คือ รางไฟฟ้าเดี๋ยวจะมี สวนสุขุมวิทด้วยท่านผู้ชมถ้าเกิดผมเนี่ยจะสร้าง นี่คือสะพานขึ้นสะพานขึ้นมาเป็นสะพานนี่คือสะพานท่านผู้ชมโอเคนี่คือสะพาน ช้าลงก่อนดิมันถึงสถานีแล้ว ที่แต่มันก็จะไม่เหมือนก็ขออภัยด้วยเพราะตรงนี้ผมอยากโอ้ช้าลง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  ช้าลงก่อน อันนี้คือสะพานตากสินนะสะพานตากสินมีแค่ชันชาลาเดียวท่านผู้ชม อันนี้คือสะพานตากสินชันชาลาเดียว เดี๋ยวมีคนมาเล่นท่านผู้ชมซูเปอร์ซิงก็น่าจะมาเล่นแบบนี้นะ เดี๋ยวไทยแลนด์บอลก็จะมาเล่นแบบนี้ด้วยท่านผู้ชมเฮ้ยหยุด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  มันมีอะไรอยู่ตรงนี้ เฮ้ยลบไปเลยเถอะของไม่ขับแล้วโอเค หยุดโอเคโอเคนี่คือ เมื่อแต่ปีที่แล้ว อันนี้คือโปสเตอร์ท่านผู้ชม อันนี้สเกลสร้างนะท่านผู้ชม อันนี้คือ A1 B1 ทำไมมันมีตาสัญลักษณ์ท่านผู้ชม ปีนี้ยังไม่มีในปีนี้เลยท่านผู้ชม อยากได้ตาสัญลักษณ์ในรถไฟบ้างเลย Siemens EMU A1 Year 1999 EMU A1 มันเป็นรถไฟแรกในของ BTS Skytrain มันมี 3 ตู้ ตอนนี้อัปเกรดเป็น 4 ตู้ มันสามารถเพิ่มผู้โดยสารได้ มันแบบว่าบอกว่าให้ slow เป็น 80 โอเค อันนั้นก็คือ B3O Game Pass โอ้ Docs Review Ban มาก็ในเกม อันนั้นก็คือ EMU B3 Lin 9 B1 และ B2 Daikin A2 MIO EMU B1 MIO โอเค อันนี้คือรถไฟเกมพาร์ทท่านผู้ชม เกมพาร์ท สมมติอันนี้คือลินไน ลินไนอยู่บริเวณนี้ อันนี้คือลินไน ผมตั้งเลขนี้ว่า 1981 1981 เอา 1981 นี่ 1981 แค่ แล้ว 1881 ก็จะมี Under the Castle ข้างใน หมดอีเวนต์ฮาโลวีนแล้วก็ Under the Castle ก็ไปพร้อมไปด้วย โอเค ต่อไปก็จะดู EMU B1 และ B2 ไดคิน เอาโดนทับ เอาโดนทับ เอาแล้วเนี่ย นี้ 1942 รถไฟ 1942 ผมเอา map เก่านะท่านผู้ชม อันนี้ผมเอามาจาก map เก่าท่านผู้ชม 1942 เนี่ย ต่อไปก็ ต้องรอเพราะว่ามันเป็น cooldown เอาตก ตก แต่ไม่เป็นไรเราใช้ flyer มา เบา เอาบินไปเลย เอา on fly เอาตกอีกแล้วไม่เป็นไร ทำไมมัน เราไม่เรา reset เถอะเรา reset เนี่ยอันนี้คือสถานีราชดำรินะชมไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้อันนี้คือสถานีราชดำริเดี๋ยวมีสารแดงร่างผมทำให้เหมือนดูเหมือนขึ้นแล้วชมร่างดูเหมือนขึ้นแล้วชมทำไมมันตกบ่อยจังนั่นก็ไฟจราจร อ๋อผมลืมไปว่ามีสุรศักดิ์แต่ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือ ไฟจราจรนี่คือทางเดินท่านผู้ชม ผมจะปูทางเดิน ให้มันเต็มนะท่านผู้ชมก็ นี่คือผมเพิ่มต้นไม้ด้วยผม อันนี้คือปุ่มกดข้ามถนน ปุ่มกดข้ามถนนอันนี้บอกว่ากรุณากดปุ่มและรอข้ามในพื้นที่แต่ผมไม่เคยไปหรอกชมมันในสีลม ปุ่มกดเนี่ยอันนี้ผมทำเหมือนนะชมอันนี้ผมทำให้มันเหมือนนะชมตรงนี้มันมีไฟแดงตรงนี้แล้วมัน วงตรงนี้สีแดง อันนี้คือแบบใหม่นะชมอันนี้คือแบบใหม่มันไม่มี มันแปะมันไม่มีมันแปะนะชมอันนี้มันไม่มีแปะนะชมนี่ก็มีเป็นหลอดนะชมหลอดจะหลอดมาอันก็คือ อันนี้สารแดงก็ต้องเป็นช่องนนทรี จากนั้นก็เลี้ยวเป็นเลี้ยวอีกทางนึงตรงนี้จะเป็น BRT ท่านผู้ชมตรงนี้เป็น BRT นี่เส้นหลุยเส้นหลุยยังไม่มีนะชมในปี 2011 อันนี้ก็สุรศักดิ์ เอ้าชนใจ โอเค อันนี้ก็ผมจะใส่ประตูด้วยเพราะว่าเนี่ยมันมีบันไดอยู่ตรงนี้ อันนี้คือสุรศักดิ์ท่านผู้ชมอันนี้สะพานตากสิอันนี้สุรศักดิ์ จากนั้นต้องค่อยๆเดินเพราะว่า เอาผมไปเปิด sticky key ตรงนู้นก็คือกรุงธนบุรีอยู่ตรงนู้นอันนี้ก็สะพานตาก กรุงธนบุรีผม กรุงธนบุรีอยู่ตรงนู้นตรงนี้ก็ สะพานตากสิน ดีหาย รถไฟมีโอรถไฟเด็ก รถไฟมีสามแล้วไดคินอยู่ แล้วอันนี้ก็ A2 มีโอ มันก็คือ A2 มีโอท่านผู้ชม1453อันนี้ผม1453ตัว1453มันก็จะถอยเห็นไหมอันนี้ก็ดูเหมือนท่านผู้ชมผมพยายามหาอันนี้ให้มันเหมือนขึ้น ต่อไปก็นี่ก็คือสุดท้ายแล้ว มีโอ B1 มีโอ อันนั้นไม่ใช่ของผมนะนี่คือสเกลที่ผมนี่สเกลทำ นั้นสเกลทำอันนี้ผมก็เลยเอาไปทำ อันนี้1837 1837อันนี้ก็คือรถไฟมีโอนะครับ อาจจะดูเหมือนถ้าชมอาจจะไม่เหมือนก็ขออภัยด้วยโอเคอันนี้ก็ลบออก ขับ B3 อ๋อลืมไปตอนนี้ไม่ไปไม่ได้ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งโอเคนี่ก็คือ อันนี้คือแกนทรีใช่ไหมอันนี้คือ ไฟ อันนี้คือที่บอกอันนี้คือผมทำเหมือนนะชมตรงนี้ต้องมีเสาอากาศใช่ไหม มันก็จุดสับรางเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องสับราง แล้วสับยังไงเนี่ยชม สับไม่ได้เลยชมโอเค เกมนี้ B3O อันนี้ผมสร้างแล้วถ้าทานบอลอยู่ในเกมแล้ว ออสเซน01หรือว่าเซนไฟฟ้าเอาตกรางเฉยเรียบร้อย โอเคอันนี้คือปั๊มน้ำมันอาจจะปั๊มน้ำมันอาจจะต้องเป็นบางจากแต่อาจจะไม่เหมือนก็ขออภัยด้วยผมหาปั๊มน้ำมันบางจากไม่เจอครับ ผมหาปั๊มน้ำมันบางจากไม่เจอครับ หาปั๊มน้ำมันบางจากไม่เจอก็เลยเอานี้ไปก่อน นี่บอกว่าถ้า รถไฟมันติดอยู่ใน เวลาขึ้นก็ reverse แอด ไปหน้าโอเคมีอะไรอีกไหมถ้าดูเช็คดูก่อนไม่มีอีกไหม ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วชมแต่ส่วนตรงนี้ก็คือ อันนี้คือบอกว่าเดี๋ยวอันนี้คือช่องนนทรี อันนี้คือมหาตึกมหานครท่านผู้ชมตึกมหานคร อันนั้นก็คือ ไม่เกมเก่าของผมอ่ะท่านผู้ชม โอ้ Roblox แบนวันที่ เกมของผมอ่ะท่านผู้ชมไม่เกมเก่าของผมอ่ะไม่ โอเคผมเสียใจกับเกมเก่าโอเคถ้าใครอยากมาเล่นเกมรถไฟฟ้า BTS ก็อันนี้คือเอ้ยอย่าเพิ่งดิผมเจออย่างหนึ่ง Roblox Bank หรือว่าเป็น K Bank อันนี้ผมเอาตัว R นะเพราะเลี้ยงลิขสิทธิ์ท่านผู้ชมเลี้ยงลิขสิทธิ์ท่านผู้ชม เลี้ยงลิขสิทธิ์ท่านผู้ชมโอเค เช็คดูอันนี้ก็ตึกอาคารมาเพิ่มอันนี้คือตึกอาคาร สวนลุมพินีก็จะมาด้วยโอเคตึกก็มาแล้วท่านผู้ชม อันนี้ก็จะสะพานไทยญี่ปุ่นโอเคถ้าใครอยากมาเล่นแบบนี้ก็เอาอันนี้ก็แบตเล็ปิดนะชมแบตเล็ปิดท่านผู้ชมแบตเล็ปิด เดี๋ยว คือแบตเล็ปิดโอเคถ้าใครอยากมาเล่นแบบนี้ก็ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับโอเคขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามชมครับไฟจราจรก็มีโอเคขอบเจอกันใหม่คลิปนะครับบ๊ายบาย